สวัสดีครับมื้อนี้ DikoroMusic นะครับ จะพาเอาทุเรียนน้อยไปลงหลุมนะครับ นี่ทุเรียนน้อย ทั้งหมดสิบสอง ต้นนะครับสิบสองต้น ซึ่ง ได้ขุดหลุมตากแดดตากลมตากหยังไว้แล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับ เนี่ยเขาอาทิตย์ที่สามแล้วนะครับ ก็เตรียมจะ ไปปลูกได้เลยนะครับ เอาลงหลุมได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ วิธีการปลูกต้นทุเรียนนะครับทำยังไงไปดูกัน นี่นะครับก็ เอามาวางไว้ตรงหลุมนะครับ เตรียมจะลงหลุมนะครับหลุมตรงนี้นะครับปลูกไว้เอ้ยขุดไว้แล้วประมาณสองอาทิตย์นี่อาทิตย์ที่สามนะครับ เพื่อตาก ให้มันตากแดดนะครับบ่มไว้ก่อนนะครับกับวางระบบท่อไว้นะครับ ซึ่งทดสอบไปแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ วางระบบท่อเพื่อ ฉีดนะครับเมื่อเขาปลูกแล้วเขาก็เตรียมฉีดน้ำได้เลยรดน้ำได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาวิธีการปลูกกันนะครับ นะครับ ส่วนหลุมนี่โดยปกติก็ อ่าถ้าเป็นดินที่แกนนะครับ เราก็จะขุดปากหลุมไว้ประมาณสักห้าสิบเซนคูณห้าสิบนะครับ กว้างห้าสิบลึกห้าสิบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผม ขุดประมาณสามสิบ สามสิบคูณสามสิบเพราะว่าเนื่องจากเราไถพรวนดินเรียบร้อยแล้ว ดินมันก็สิพุๆแน่นะครับ แต่มากลนออกเพราะว่าตากฝนตากหยังขี้ดินมันก็ลงเด้ เราต้องกลนขึ้นก่อน กลนดินขึ้นก่อน เพื่อวัดวัดระยะไอ้ ของต้นทุเรียน เสร็จแล้วก็ต้องเอา ลงว่างวัดเบิ่งนะครับ ให้พยายาม ตรง ตรงปากดินในถุงนะครับ ตรงต้นพันธุ์ ให้เสมอ ให้เสมอกับปากหลุมไปเลยนะครับ บ่ต้องเอาลงลึก เพราะว่าฮากเพิ่นเนี่ยสิหากินนำ ผิวด้านบนนะครับฮากฝอยเพิ่น เดี๋ยวถ้าเราวัดได้แบบนี้แล้วเราก็ปาดถุงเลย แล้วก็ใส่ตกใส่คัตเตอร์นะครับ ปาดเลย เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราต้องสังเกตเบิ่งฮากมันถ้าฮากคด ต้องตัดออกก่อนก่อนเอาลงหลุม ต้องเบิ่งนี่ก่อนนะครับ อ่ะโอเคถ้าแบบนี้นี่ถือว่าถือว่าฮากบ่คดนะครับถือว่าฮากบ่คดเป็นปกติถ้าคดมันสิเกี่ยวม้วนม้วนนะครับ จังซี่ ปกติ
ต้นมันต้นพันธุ์มันอายุบ่โดน
ปกติแท้แน่นี่คือเขาก็เอาลงหลุมได้เลยนะครับ พยายามประคอง นี่เอาลงแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาถุงออก ค่อยๆเอาถุงออกนะครับ แบบนี้ จับจับต้นต้นให้มันตรงๆให้มันตรงๆนะครับถ้าได้ระดับแล้วเราก็เอาดินลงเลย
ตั้งตรงตรง
ประมาณนี้ โอเค เอา แผนกดินลง เดี๋ยว เดี๋ยวฝากด้วย อ่าประมาณนี้ อันนี้ไอ้ลูกจ้างนะครับนี่ลูกจ้างผมจ้างมาเป็นรายวันนะครับเป็นรายวัน คือบอกอย่างเอาไอ้เนื้อย่างนะครับมือละชุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอพอดูแลมันใหญ่ได้แล้วนะครับไอ้ถ้าพื้นดินมันเป็นลุบๆนะครับเราจึงค่อยๆเอาเอาดิน ถมถมหนาดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอานะเพื่อป้องกันหากฝอยขาดนะครับ โอเคนะครับเนี่ยแค่นี้ครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ ก็สิใส่ระบบน้ำที่เราต่อเพื่อพ่น ก็ฉีด น้ำรดน้ำให้เพิ่นนะครับต้องรดคู่มือนะครับช่วงปลูกแรกๆต้องต้องรดทุกวันนะครับ ก็ ให้ปุ๋ยทางใบก็ได้นะครับให้ปุ๋ยทางใบได้นำให้ทางดินนำแต่ช่วงนี้เพิ่นอาจจะกินทางดินบ่ได้ดอกเพราะว่าเราเพิ่งเอาลงหลุม เราต้องให้ทางใบเลี้ยงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปลูกแล้วสิบสองต้นแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดน้ำให้เบิ่งนะครับจะมารดน้ำปลูกเสร็จเรียบร้อยครับสิบสองต้นครับตอนนี้เปิดน้ำใส่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ อ่าจะเป็นหัวพ่นแบบนี้นะครับสองฝั่งนะครับต่อต้นนะครับสองหัวต่อต้น แบบนี้นะครับ ปลูกทั้งหมดสิบสองต้นนะครับวางท่อระบบยังเรียบร้อยแล้ว สามารถพร้อม ปลูกเสร็จพร้อมรดน้ำได้เลย วางระบบไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นการดีต่อการปลูกนะครับ ต้นทุเรียนเท่ากับสิบ่เสี่ยงกับ ความร้อนนะครับ เพราะได้รับน้ำเต็มที่ เราก็เปิดเริ่มแรกประมาณสักสิบห้านาทีก็ได้ครับ เพราะเราต้องรดทุกวัน ช่วงนี้ต้องรดทุกวัน ประมาณสักสิบห้านาทีพอนะครับน้ำก็แห้งเติบอยู่เพราะมันใส่หัวไฟนะครับหัวฉีด โอเคครับผม ตามนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโตแค่ไหน